สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio นะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็จะมาพูดในส่วนของ คนที่กำลังรอรับเงินนะคะในส่วนของเราไม่ทิ้งกันนะคะซึ่งตอนนี้นะคะหลายๆท่านนะคะก็มาคอมเมนต์บอกว่าไม่รู้ว่าจะรออีกนานเมื่อไหร่นะคะสำหรับคนที่ยังคงติดค้างอยู่ในสถานะสีเขียวนะคะซึ่งหลายๆท่านนะคะก็ได้ทยอยรับเงินไปแล้วในส่วนของคนที่มาอยู่ในสถานะสีเขียวนะคะและก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังไม่มีตารางการโอนเงินนะคะก็ไปเช็คเงินแล้วก็ปรากฏว่าเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนที่ยังอยู่ในสถานะสีเขียวนะคะและก็ยังไม่มีตารางการโอนเงินนะคะก็ให้ท่านนะคะสามารถที่จะไปตรวจสอบบัญชีของท่านได้นะคะว่าเงินเข้าบัญชีแล้วหรือยังนะคะบางทีเงินอาจจะเข้าบัญชีของท่านแล้วก็ได้นะคะค่ะในส่วนของคนที่อยู่ในสถานะสีเหลืองนะคะซึ่งหลายๆท่านก็โดนตัดสิทธิ์ไปนะคะแต่ก็ยังไร้วี่แววนะคะว่าจะมีการคืนสิทธิ์นะคะจะมีการช่วยเหลือในมาตราการอื่นๆนะคะซึ่งก็ให้ท่านรอนะคะว่าทางกระทรวงการคลังนะคะจะมีวิธีการช่วยเหลือสำหรับคนที่โดนตัดสิทธิ์ไปอย่างไรบ้างนะคะซึ่งหลายๆท่านก็มาคอมเมนต์บอกว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือเงินด้านอื่นๆเลยไม่ว่าจะเป็นในด้านของเกษตรกรนะคะเงินประกันสังคมแม้กระทั่งในส่วนของเงินกลุ่มอื่นๆนะคะกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็มาโดนตัดสิทธิ์ในส่วนของกลุ่มเราไม่ทิ้งกันอีกนะคะแล้วจะได้รับการช่วยเหลืออย่างอื่นหรือไม่นะคะเพราะว่าตอนนี้ก็เดือดร้อนจากสถานการณ์ไวรัสโควิดอยู่เช่นกันนะคะแล้วทางกระทรวงการคลังเนี่ยจะมีวิธีการช่วยเหลือคนที่โดนตัดสิทธิ์อย่างไรบ้างนะคะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มอื่นๆนะคะที่แม้กระทั่งในส่วนของกลุ่มทบทวนสิทธิ์นะคะท่านก็ยังคงรออยู่ก็มีนะคะก็มีหลายๆท่านนะคะยังคงติดค้างอยู่ในสถานะต่างๆนะคะหรือบางส่วนนะคะก็โดนตัดสิทธิ์ไปแล้วนะคะเพราะว่ากลุ่มทบทวนสิทธิ์เนี่ยก็โดนตัดสิทธิ์ไปเยอะอยู่เช่นกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่ได้รับเงินไปแล้วหรืออยู่ในสถานะอะไรนะคะก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเพราะว่าจะได้ทราบความเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็จะได้มีแนวทางในการที่จะไปสืบเสาะหาข้อมูลนะคะเพื่อที่จะมาบอกให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้รับฟังกันนะคะในส่วนของกลุ่มเปราะบางนะคะก็ ในส่วนของเด็กนะคะที่และเกิดจนถึงหกปีนะคะผู้สูงอายุและก็ผู้พิการนะคะสำหรับคนที่ได้รับเงินไปในส่วนของเยียวยาอย่างอื่นแล้วท่านก็จะไม่ได้รับนะคะซึ่งก็มีแจ้งออกมานะคะว่าจะทำการโอนเงินนะคะให้กับกลุ่มคนกลุ่มเปราะบางนะคะวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนี้นะคะก็ให้ท่านรอนะคะส่วนเงินอุดหนุนที่ช่วยเหลือของแต่ละเดือนที่กลุ่มของกลุ่มเปราะบางก็ได้รับไปแล้วนะคะทุกๆของวันที่สิบนะคะทุกๆเดือนนะคะก็ได้รับไปแล้วส่วนเงินช่วยเหลือสถานการณ์ไวรัสโควิดนะคะก็ยังคงรอที่จะรับเงินอยู่นะคะส่วนในส่วนของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะซึ่งแจ้งออกมาว่าทำการโอนให้แล้วนะคะแต่ก็ยังยังไม่ได้รับอยู่นะคะก็สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาหรือท่านได้รับหรือยังไม่ได้รับยังไงก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็มาพูดคุยนะคะมา แบ่งกำลังใจนะคะมาสอบถามไถ่นะคะว่าแต่ละท่านยังคงอยู่ในสถานะอะไรนะคะท่านก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะเพราะว่าต้าจะได้สืบเสาะหาข่าวสารนะคะมาให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่ยังคงรอที่จะรับเงินอยู่นะคะได้ทราบกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ